สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีประกาศขายด่วนนะครับเป็นสวนยางพาราอายุ 10 ปี กรีดยางได้แล้วนะครับปลูกไว้เต็มพื้นที่บนโฉนดคุดแดง เนื้อที่ 26 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวา พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่เขาวงกต อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับเขาขายไร่ละ 350,000 บาทเป็นราคาต่ำสุด แล้วก็ ค่าโอนเนี่ยทางผู้ขายออกนะครับ ดูในภาพท่านจะเห็น รูป โฉนดนะครับเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยม ด้านหน้าติดถนนลาดยางเนี่ยยาว 275 เมตรเศษ ส่วนด้าน ซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือติดลำรางสาธารณะ 154 เมตรเศษส่วนด้านขวามือติดทางสาธารณะนะครับ180 เมตรเศษๆนะครับก็ที่สวยงามนะครับที่สวยงามมาก อยู่ในย่านชุมชนนะครับ ห่างจากอบต.เขาวงกต เพียง 2 กิโลเมตรครึ่งแค่นั้นเองนะครับ อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 13 กิโลเมตร วิ่งรถก็ 13 นาทีถึงนะครับ 14-15 นาทีก็ถึงแล้วในที่แปลงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจที่จะซื้อ สวนยางพารา ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงไร่ละ 350,000 บาท ท่านสามารถติดต่อมาได้ที่ 0972530444 หรือที่หมายเลข 0858387717 อย่าลืมนะครับท่านติดตามชม รีวิวทาง ช่องทำมาหากิน Channel by Kittisak Hankla แล้วกรุณากดติดตามกดถูกใจกดแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามชม